อาจารย์สันได้
สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองไปสุขทุกคนครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
ได้กับหูมันสิ
มาครับ
เจอตัวกันวะ
น้องเวียกครับเดินไปเดินมาเดินมาแล้วก็เดินไปแล้วครับก็ได้มา
ต้องพาเขามา ในโลกเห็นด้วย
ชมทีมงานกำลังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องบอแมนเปลี่ยนถ่าย
เกี่ยวกันทีละ
ดอกลำโพงครับนี่โดยช่างมือหนึ่งครับนี่ ขนาดคนมีมือหนึ่งเพิ่นยังสู้เพิ่นยังมีความมุ่งมั่นนะครับเพิ่น การ คนใจรักนะครับบ่ เกี่ยวกับอุปสรรคนะแขนเพิ่นนี่ครับเพิ่นใส่งานมาได้แขนหนึ่งเนาะแขนหนึ่งเพิ่นใส่งานไหนแต่เพิ่นก็ยังมีความมุ่งมั่น เบิ่งครับพี่น้องครับ ยังเฮามีสองแขนเฮาสิบ่สู้ครับสู้ๆกันสู้ผู้สู้คน งานหยังก็ซ้ำ ถ้าเฮามุ่งมั่น ฮักในอาชีพนี้ บ่ท้อถอยเบิ่งนี่ครับอนาคตเพิ่นสิเป็นมือมิกได้ครับนี่มือมิกใหม่ของเรานะครับ นะครับ เราสู้ครับ เราเฮ็ดงานดีกว่าสองโอ้คนมีสองแขนเพิ่นเลยครับนี่เพิ่น
ใครกลัวบางคน
นี่
นั่ง
อันนี้ให้เบิ่งเป็น
ไปวัน ยืดตัวคือถ้า
ตัวอย่างบุคนี่เป็นตัวอย่างที่ดีครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นบุคคลที่ดี
มันเลย
ซอยทีมงานเบิดทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าแต่สิเป็นการเรื่องการเรื่องงานเรื่อง ทำกินคือกันเรื่องอาการเรื่องอาหารนี่เฮ็ดอาหารการกินนี่ล่ะหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเลยครับนี่
มันมือแล้วมันสิใส่ค่อยดอยเนี่ย
นี่ครับ คนสองแขนก็ยังบ่เฮ็ดคือเราได้นี่เรา
นี่เบิดแล้วก็จะสร้าง
สู้อีดีครับนี่เราเฮ็ดซอยเบิดเทียมแล้วให้ดอกลำโพง
ถ้าเฮ็ดเฮ็ดเดี๋ยวมันไก่เนาะ
สุดยอดดีครับ
แล้วก็เฮ็ดกันนอนกันเนาะ
เป็นบุคคลที่ตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่ดีครับผมพี่น้องครับ
ให้เขาไปนั่ง เบิ่งนั่น สอนนั่นสอนคนนี้
ผมถ่ายคลิปตั้งหลายคลิปบ่ได้ เฮ็ดคลิปแบบนี้หรือได้ลองเอาเฮ็ดคลิปแบบนี้ให้เบิ่งนะครับให้เบิ่งเป็น
เดี๋ยวนักเรียนทุกคนล่ะ
คนสู้ชีวิตครับผม
ตามจริงก็บ่สมควรนะเพื่อเฮาก็บางคนจะมาด่ามาเนี่ยว่าจะทำจังซี่บ่แม่นนะครับ
แม่ เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้สู้
ตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน
ครับ เฮ็ดเป็น ถ่ายเบิ่งเป็นตัวอย่างครับสู้ครับพี่น้องครับทุกคนเฮา เลือกเกิดบ่ได้ครับเฮาเลือกเป็นคนรวยบ่ได้เลือกเป็นคนจนบ่ได้เลือกเป็นหยังก็ซ้ำบ่ได้ครับแต่ว่าเฮาเลือกเส้นทางที่จะเดินที่จะทำได้นะครับเด้อ
ก็ดี ถ้าเจ้าคนเอาสันคนตุก
ฝนกระตกครับพี่น้องเอ้ย
เอาทางสันเศร้าแล้ว
จะได้กับเป็นกำลังใจให้ผู้ใดถึงน้ำท่วมนะครับเด้อสู้ๆกันทุกผู้ทุกคนครับ
บ้านเพิ่นตัว
คนไทยไม่ทิ้งกันครับให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ใครมีเงินมีของหลายมีหยังทรัพย์สินหากไม่ก็ส่งไปเป็นกำลังใจให้กันนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากน้ำท่วมนะครับเด้อ มาเบิ่งนี่กันต่อนี่เพิ่น เบิ่งเพิ่นเฮ็ดโอ้สู้ นี่ล่ะเพิ่นจะเป็นมือเมก คนสิเป็นมือมิกได้บ่จำเป็นต้องมีสองแขนก็ได้สองแขนเพิ่นก็มีสองแขนอยู่แต่เพิ่นใช้งานบ่ได้ครับเพิ่นเกิดอุบัติเหตุ เอาเป็นตรงๆสิเนาะแต่ว่าความมุ่งมั่นในการทำงานของเพิ่นนี่ เบิ่งครับพี่น้องครับอุ้ย
พอต้องมี คู่มือบัดดี้ไล่สูงไล่สายจับช่วย มันจับผู้เดียวกันยากสองแขน
เพิ่นนี่เก่งครับเดินสายไล่เดินสายนักดนตรีเสียบแจ็คเสียบหยังได้เบิดครับ
เนี่ยผมว่าเอาไปบ้านเดือน
แต่อาจเพิ่นสิหามตู้ซอยเขาก็บ่ได้หามได้อยู่เอาเบาๆแขนเดียวเนาะ
ได้เบิด
กับเพิ่นหามได้เบิดแต่ว่าก็ ที่มันก็บ่ค่อยอยากให้เพิ่นหามแล้วก็เห็นใจซึ่งกันและกันเนาะ เพิ่นเนาะ
เบิ่งงูกับเบิ่ง
ฮักกันแพงกันนี่ล่ะ
มันมีอยู่
ทีมงานเดียวกันเฮา อย่าว่าให้กันเฮ็ดงาน นี่หยังก็ ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำคุยกันก่อนทำอาหาร
เดี๋ยวเลิกการแล้วจะเทศเนาะเข้าใจเนาะ
นี่ครับ
แล้วก็ดีเลี้ยง
เป็นกำลังใจเลยให้เพิ่นนี่ล่ะ อยากให้เพิ่นเป็นมือมิกไว้เพิ่นสิเป็นมือมิกครับมือมิกแน่นอน เพิ่นก็มักผู้สาวหมอลำเพิ่นได้แต่ว่าเพิ่นจะเป็นมือมิกบาดนี่ จังได๋ก็ให้เป็นมือมิกไว้ ผู้สาวหมอลำเขาจะได้มาเข้า
โอ้ย
อ่ะ สู้ๆครับ พาชมชีวิตนี่เพิ่นชื่ออาจารย์เกิดคนอาจารย์ไก่ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิป เล็กๆน้อยๆครับเอามาฝากพี่ฝากน้องครับผม ถ่ายแต่คลิปหลายๆอย่างนะก็ถ่ายลงคลิปชีวิต คนงานเท่านั้นแน่เนาะครับเพิ่นเป็นมือมิกคนใหม่
รับผิดชอบหลายอย่าง
ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ